สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในช่องการแห่งโลกกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวสวนของโรงเรียนสาธิตกันนะครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปในสามสองหนึ่งวาร์ปโอเค ตอนนี้เรามาในสวนแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำแต่อีกฝั่งนึงมีน้ำโอเคเดี๋ยวจะเดินไปต่อกันเลยนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนที่ให้ไปนั่งพักชมนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อกันเลย เดี๋ยวเราเจอพี่ด้วย ตรงนี้เป็นเหมือนเขาปลูกสวนไว้เยอะเลย เราเจอสวนด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในสวนก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่คือสวน สวนอุดมสมบูรณ์มาก เราจะเดินไปต่อกันเลย เออเราวามาที่น้ำตกแล้วแล้วเราจะมาดูต่อ เดี๋ยวเราจะวับไปที่ตลาดในสามสองหนึ่งไป โอเคเราวางมาที่ตลาดแล้วนะครับ นี่เป็นร้านมันฝรั่งทอดเขย่าเฮ้ยอ่านไม่ทันเนี่ย นี่มันร้านหม่าล่าอินดี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อเลยนะครับ นี่คือร้านข้าวไข่เจียว นี่คือร้านข้าวมันไก่ นี่คือร้านผลไม้ปั่น แล้วนี่คือร้านไส้กรอก นี่คือร้านผลไม้ปั่นอีกร้านหนึ่งด้วยนะครับ นี่เป็นร้านทาร์ตไข่ครับ นี่เป็นร้านสุดท้ายแล้วนะคะ บ๊ายบาย